อาจจะมีการปรากฏตัวของ The Hulk ปี 2003 ครับใน avengersdoomsday ก็ผมได้ไปตามแหล่งข่าวใช่ไหม แล้วก็ได้ไปถามเพื่อน เพื่อนก็ได้กระซิบบอกผมมาว่าจะมีการปรากฏตัวของ The Hulk ปี 2003 ครับ และแน่นอนครับว่าต้องเงียบไว้ก่อนครับ และต้อง ฟังหูไว้หูครับทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถึงแม้มันจะมาจากปากของเพื่อนผมนะครับ แต่ก็อย่าลืมครับว่า มันคงจะต้องฟังหูไว้หูครับ เพราะว่ามันจริงหรือเปล่า เพราะว่าถึงแม้เพื่อนผมจะทำ ข่าวหรืออยู่ในวงการวงในของข่าว Marvel เนี่ย ต้องฟังหูไว้หูครับว่า มันจริงหรือเปล่า แต่ผมอาจจะเชื่อเพื่อนนิดนึง เพราะว่าเพื่อนผมมันทำ ข่าวเกี่ยวกับข่าว Marvel เนาะ ก็จะมีการปรากฏตัวของ Hulk 2003 ครับ แสดงโดยเอริกบาน่าครับ ใครที่ดู The Hulk ปี 2003 ครับ ก็จะรู้ดีครับว่าเวอร์ชันนี้มันตรง comic มาก ตรงทุกอย่าง แต่ติดอย่างเดียวคือเจ๊ง ต้องพูดอย่างนี้คือเจ๊ง แต่ถึงมันจะเจ๊งครับ แต่มันก็มีคนดูหลายคนชอบนะ รวมถึงผม ผมก็แอบชอบนะ มันก็ตรง comic ด้วย ก่อนจะมีมาร์ค บัฟฟาโลเนี่ย ก็มีของเอริกบาน่ามาก่อน เดิมทีภาคต่อเนี่ย เขาบอกว่า The Hulk ปี 2003 เนี่ย จะกลายเป็น Maestro ซึ่งนั่นก็หมายความว่า The Hulk ปี 2003 ที่เราอาจจะได้เห็นใน avengersdoomsday อาจจะเป็น Maestro ก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบเกี่ยวกับข่าวสารวงในของ Marvel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ